สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็เดี๋ยว ก็ขออนุญาตทุกท่านทุกคนด้วยเนาะสำหรับพลังงานวันนี้ที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเอมขอเช็คสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนแล้วกันเนาะว่า แต่ละท่านแต่ละคนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างไพ่อยากจะแนะนำอะไรกันบ้างนะคะ ในสถานการณ์ความรักตอนนี้ เดี๋ยวอาจจะมาดูหัวข้อกันที่สำหรับนี้เนาะ ขอ3ใบเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันหน่อยสิ โอ้ ออกมาเหมือนเมื่อวานเลยอะ <laughs> ให้เห็นถึงแบบ ช่วงนี้มันมีความอุ่นใจความสบายใจความสุขลึกๆในหัวใจอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะ แต่มองถึง แบบเหมือนคุณอยู่กับความสบายใจอะไรบางอย่างในความเป็นตัวตนของคุณนะคะ แล้วมันสร้างความสุขให้กับตัวคุณไปในทางที่ดี มันรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข round and round พลังงานช่วงนี้ค่อนข้างจะโฟลว์นะคะ ดูมีการแบบ ให้เห็นถึงความผ่อนคลาย โฟลว์เนาะ แล้วก็ อยู่ในช่วงของการทบทวน อาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนด้วยก็ได้นะคะ เรื่องเก่าๆปัจจุบันเอากลับมาทบทวน เอากลับมาหวนนึกคิด แต่มันเป็นการหวนนึกคิดหรือเป็นการทบทวนที่อยู่ในจุดของการแบบ ความรู้ความเข้าใจอะค่ะ แล้วก็พลังงานค่อนข้างจะโฟลว์ให้เห็นแบบนี้เนาะ ช่วงนี้แบบค่อนข้างจะแบบ ไม่ได้รู้สึกถึงความอึดอัดแน่นหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนอยู่ในช่วงของการพักผ่อน อยู่ในช่วงห้วงเวลาของการพักผ่อนก็ได้ด้วยนะคะสำหรับ ใครที่ ในเรื่องของความรักเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสำหรับคนโสดอะ มองว่า โสดแบบสุขใจอะค่ะ โสดแบบสบายๆ ไม่ได้รู้สึกอึดอัด ไม่ได้รู้สึกโหยหา รู้สึกว่าอยู่ในห้วงเวลาของแบบสุขกายสบายใจด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับคนมีคู่เนี่ย ก็มองว่า พลังงานมันดูไม่อึดอัด แล้วก็มันดูเป็นรักที่มันอุ่นใจสบายใจ ดูมีความสุข ดูมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างให้แบบ ทำกันแบบ อาจจะเป็นแบบช่วงนี้แบบ ชวนกันไปแบบกินปิ้งย่าง ง่ายๆ สบายๆ เพราะว่ามันให้เห็นเป็นพลังงานค่อนข้างจะโฟลว์นะคะ เอ็มมองว่ามันไม่ได้ดูแบบหวือหวา แต่มันแบบสุขกายสบายใจให้เห็นเป็นทิศทางนี้เนาะ ขอดูพลังงานตัวตนคนที่เข้ามาหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอสัก4ใบแล้วกันเนาะ ขอดู กันนะ สับตรงนั้นมันสับยากนะคะ ขอดูตัวตนคนที่เข้ามาหน่อย Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ ดูคุณเป็นคนที่ทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้รีบร้อนนะช่วงนี้ ค่อนข้างจะตรงกับพลังงานของไพ่ Wisdom Oracle พอสมควรเหมือนกันนะคะ ดูแบบ แต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ ดูไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีการวางแผน มีการค่อยขยับเขยื้อน ในการเคลื่อนที่ ในการที่จะทำอะไรนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดแบบจะต้องแบบรวดเร็ว แล้วก็ ค่อนข้างจะ อยู่ในจุดของการแบบชั่งใจชั่งน้ำหนักในการตัดสินใจมากๆ เวลาคิดจะตัดสินใจอะไรอะค่ะ เหมือนต้องดูแล้วดูอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรแบบนี้แบบจะไม่ค่อยแบบกล้าตัดสินใจเด็ดขาดเนาะ ดูไม่ค่อยช่วงนี้แบบอาจจะไม่ค่อยได้ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดสักเท่าไหร่ สองถ้วยมีพลังงานของความเข้าอกเข้าใจของ ผู้อื่นมากๆ แล้วก็ถ้ายิ่งสำหรับคนโสดอะค่ะ ให้เห็นว่า มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักคู่รักเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะยังเห็นถึงแบบมันมีสองดาบอะ มันอาจจะยังแบบรู้สึกไม่มั่นใจว่ามันจะไปในทิศทางไหนหรือมันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วถ้าบ่งบอกถึงลักษณะตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะ แบบ รู้สึกถึงแบบอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นอย่างลึกซึ้งอะค่ะ อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งใบ Five of Pentacles นะคะ แต่ก็ได้สำหรับเป็นเด็กถือดาบ เอ้ย เด็กถือเหรียญ <laughs> แต่คุณค่อนข้างจะรู้สึกตัวคนเดียวหรือเปล่าเอ่ย มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นก็จริง แล้วก็รู้สึก ลึกซึ้งเข้าใจในความคิดของผู้อื่น แล้วก็เป็นคนที่ชอบเกื้อกูล มีเมตตาให้กับผู้อื่น แต่แบบค่อนข้างจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ทำอะไรอาจจะแบบอยู่ในจุดของ ทำอะไรต้องทำด้วยตัวเอง ด้วยตัวคนเดียว ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวพอสมควรนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่ามีภาวะของการปวดหัวไหม มีอาการไมเกรน ปวดลูกตาหรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีเรื่องของกระเพาะลำไส้เข้ามาด้วยช่วงนี้นะคะ ให้เห็นพลังงานตัวตนของคุณเป็นประมาณนี้เนาะ ไปดูกันต่อนะคะ แล้วในทิศทางของความรักล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง วันสองวันมันต้องซอฟนิดนึงนะคะ เพราะคลิปก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะแบบดุเดือดนิดนึง แต่มันก็แล้วแต่วันนะ ก็แปลกเหมือนกันนะคะ แล้วแต่วันเหมือนกันนะ วันนี้ค่อนข้างจะมาซอฟๆแล้ว เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวให้ไพ่มาเล่าเรื่องความรักกันหน่อยละกันค่ะ ว่าในทิศทางความรักของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เด็กถือไม้เท้า ถ้าใครโสดนะ มีเกณฑ์เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนอายุน้อยเข้ามาในชีวิตรักของคุณได้ด้วยนะ King of Knight of Cup อัศวินถือถ้วย เป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะ กำลังจะได้รับมอบโอกาสอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์ดีๆ หรือคำพูดดีๆเข้ามานะคะ มีเกณฑ์เป็นคนอายุน้อยกว่าได้ด้วย ถ้าเป็นคนที่อายุเท่ากัน หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีความสดใสนะ มีความกระตือรือร้นสูงมากๆนะ เป็นคนบุคลิกดีค่ะ ดูดี ดูดีเลยอะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ มีเกณฑ์ว่า คนนี้จะเข้ามาเร็วนะคะ ถ้าใครโสดอยู่นะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางแล้วได้พบเจอกันด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเราได้พบกันหรือว่าไปทำงานนะคะ เราได้เจอกัน ว้ายตายแล้ว Two of Cups ขึ้นมา ถ้าสำหรับคนโสดเลยนะ เอ็มบอกเลยว่ามีเกณฑ์สูงมากๆ ที่กำลังจะ ได้เจอคนรักคู่รัก เป็นคนที่เหมือนแบบ มันมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันใช่ แล้วมันมองโลก มองโลก มอง การใช้ชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน มุมมองเดียวกัน คนคนนี้แบบเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ว่าจะเข้ามาเร็วๆนี้ เหมือนแบบคุณน่ะ ก่อนหน้านี้เอ็มมองว่าคุณทำพลังงานได้ดีนะ พลังงานของคุณค่อนข้างจะแบบผ่อนคลาย อยู่กับตัวเองได้ดี ใช้ชีวิตตัวเองได้ดี มีความสุขอยู่ในความเป็นตัวเองนะคะ ดีจังเลย <laughs> เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบ ว้าว เดท กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตรักของคุณเกิดขึ้นนะคะ เอ๊ะ เอ็มขอขยายเดทหน่อย Six of Cups เอาเป็นแบบนี้ว่า พลังงานให้เห็นว่า 1 อาจจะเป็นคนในอดีตชาติที่เคยมีผูกพันพันธสัญญากันมาก่อน ก่อนที่จะมาเกิดในภพชาตินี้ดูลึกไหม ดูไปไกลไหม เอ็มพูดต่อนะ มันดูลึกดูไปไกล อาจจะเป็นคนที่ผูกพันในอดีตชาติที่เคยมีคำมั่นสัญญา ผูกพันกันลึกซึ้งอะค่ะ ที่มันเหมือนมันถึงจังหวะเวลาที่เขาจะต้องมาแล้วอะ เหมือนคุณแบบตอนนี้คุณเอ็มมองว่าหลายๆคนอะเหมือนอยู่ในจุดของการวางใจความสบายใจ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าคุณโสดมานานหรืออะไรยังไงก็ตามนะ แต่ว่าตอนนี้คุณทำพลังงานของตัวตนของคุณนะได้ดีมากๆ เพราะตั้งแต่ไพ่ Wisdom Oracle ขึ้นมาค่ะ ให้เห็นว่า สถานการณ์ของคุณนะตอนนี้มันค่อนข้างอยู่ในจุดของความมีความสุข วางใจกับตัวเอง มีความสบายใจ แล้วก็ พลังงานค่อนข้างหมุนโฟลว์ได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันกำลังจะเป็นแรงดึงดูดที่สูงมากๆ มีเกณฑ์ว่าเป็นคนรักเก่า ถ้าไม่ได้หมายถึงคนรักในอดีตชาติที่มีการผูกพันสัญญากันมา ที่เอ็มบอกว่าคนรักในอดีตชาติแล้วผูกพันสัญญากันมา เพราะว่า3ใบนี้ค่ะ2ถ้วย6ถ้วยเป็นรักในอดีตชาติได้ เป็นรักที่เหมือนแบบก่อนเสียชีวิตในภพชาตินั้นนะคะ มันมีคำมั่นสัญญาอะไรกันบางอย่าง เนาะ เหมือนมันจะต้องแบบ จบกันในภพชาตินั้นแล้วมันจะต้องกลับมาเริ่มใหม่กันในภพชาตินี้ ถ้าใครฟังแล้วมันดูโอเวอร์ ฟังไม่ได้ก็ถือว่าเป็นฟังแบบนิทานไปเนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เป็นคนรักในปัจจุบันนี้แหละ เป็นคนที่เคยรู้จักผูกพันกันมาก่อนนะคะ อาจจะเคยก่อนหน้านี้อาจจะเคยจบกันไป มีประเด็นกันไปนะคะ จบกันไปแล้ว แล้วก็กำลังจะวนกลับมา ถ้าก่อนหน้านี้คุณไปเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าคนที่ มีลักษณะที่เอ็มบอกไปเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะชัดเจนนะ มีความเป็นตัวเอง บุคลิกภาพดีค่ะ มีความกระตือรือร้น เคยแบบมีความผูกพัน เคยเริ่มต้นความรัก เคยสานสัมพันธ์กันมา แต่ว่ามันยังไม่ได้ไปถึงไหนอะ แล้วก็มันอาจจะจบ อาจจะจบกันไป ยุติความสัมพันธ์กันไป จบกันแบบ เหมือนแบบมันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาแล้วมันแบบทำให้มันไปต่อกันไม่ได้ มันเหมือนมันยังเพิ่งเริ่มกันมาไม่ได้สักเท่าไหร่กันเองอะค่ะ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะวนกลับมาได้ หรืออาจจะหมายถึงเพื่อนในสมัยเรียนก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วอะก็อาจจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนเก่าๆ ได้กลับมาแบบ ได้มาทำอะไรร่วมกันอีกครั้ง มีงานโปรเจกต์เล็กๆที่จะต้องทำร่วมกันก็ได้ด้วย นะ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานกันต่อ <coughs> มีเกณฑ์เป็นคนเก่าสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าอะถ้าอย่างที่เอ็มบอกว่าเป็นคนในอดีตชาติอะ เมื่อเวลาคุณเจอเขาอะค่ะ คุณจะรู้สึกแบบ มันเหมือนแบบเวลาคุยกันคุณเคยเป็นไหมอะเวลาคุณเจอใครสักคนหนึ่ง เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ตาม หรือเพิ่งเจอกันแค่ครั้งสองครั้งอะค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสายสัมพันธ์ไหนก็ตามนะ เพื่อนร่วมงานเอ่ยเพื่อนในสมัยเรียนเอ่ยหรือแม้กระทั่งคู่รักคนรัก เวลาคุณคุยกับเขาคุณรู้สึกทำไมเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานานจังเลย มันจะเป็นอารมณ์ feel แบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเจอคน feel แบบนี้เมื่อไหร่อ่ะให้รู้เลยว่ามันมีความผูกพันกันมาก่อนเนาะ อ่ะขอดูต่อ Knight of Pentacles 9เหรียญ เป็นพลังงานของคนโสดนะคะ The Tower 3ดาบ ก่อนหน้านี้ไม่รู้มีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครที่แบบก่อนหน้านี้ไปเจอประเด็นของในเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน แล้วก็ทำให้คุณโสดจบกันแบบพังๆไปนะคะมีมือที่3เข้ามาไม่ว่าคุณหรือเขาเอาคนบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ขออีกใบ The Magician เอ็มมองว่ามันเหมือนเป็นการ เอ็มมองว่าอย่างนี้นะ ถ้าเป็นคนรักเก่าอะถ้าใครก่อนหน้านี้ใครเคยมีประเด็นนะคะ รักสามเศร้ามีบุคคลที่3แล้วก็เข้ามาแล้วแบบมันเหมือนมันมีเหตุการณ์แบบกระทันหันแล้วมันหนักแล้วมันรุนแรง มากๆแล้วมันก็จบกันไปแล้วก็ต่างคนก็เหมือนคุณก็อยู่เป็นโสด มีเกณฑ์คนนี้กำลังจะกลับมาเริ่มต้นครั้งใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวขอเอ็มขอดูอีกสัก3ใบนะคะ มีเกณฑ์เป็นคนที่จบกันไปแล้วนะคะพลังงานของความรัก หรือช่วงนี้ถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์ ครั้งเก่าไปแล้วก็มีเกณฑ์ว่าคนเก่ากำลังจะวนกลับมาแต่ก็ยังขอให้ดูให้ดีอยู่นะ เหมือนยังต้องดูให้ดีๆอยู่ค่ะว่าเข้ามาแล้วอ่ะ เขายังมีพันธะผูกพันบุคคลอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูอีก3ใบนะ ยังยืนยันนะคะเป็นคนเก่าวนกลับมาหรือเป็นคนในอดีตชาติได้หรือมีพันธะผูกพันสัญญาอะไรกันบางอย่างนะคะเข้ามา กลับมารอบนี้เอ็มมองว่าจะเป็นกลับมาแล้วดีนะ6ถ้วย10ถ้วยนะคะ เจมเพลอร์การกลับมารอบนี้ให้เห็นว่ามันจะมีความจริงจังเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีความจริงจังเกิดขึ้น มันจะ กลับมารอบนี้มันให้เห็นถึงความจริงจังให้เห็นถึง ความเป็นไปได้อะไรบางอย่างใต้สำรับเป็น2ดาบ อาจจะยังรังเลไม่มั่นใจ นะคะให้คุณลองดูสถานการณ์ให้ดีนะ คุณอาจจะยังมองไม่ออกกับสถานการณ์ความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ เอ็มมองว่าเดี๋ยวสถานการณ์เนี้ยมันจะอีกไม่นานนะกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามันมีอัศวินถือดาบขึ้นมา เอ็มมองว่ารวดเร็วนะคะ เพราะมี The Tower ด้วย รักที่ไม่ใช่รักที่ไม่ได้ตอบโจทย์ หรือคนเก่าๆที่เคยทำอะไรเจ็บๆพังๆกันไปอะค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะวนกลับมา แล้วการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนจะมีความจริงจังอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่มันยังมีความลังเลยังมีความไม่มั่นใจ อาจจะต้องปลดล็อกสถานการณ์บางสถานการณ์อะไรบางอย่าง ความคิดความไม่เชื่อมั่นออกจากความรู้สึกนะคะ หรือคุณอาจจะได้เห็นแบบ เส้นทางอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้คุณตัดสินใจว่าจะเลือกไปในทิศทางไหนเนาะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกับคนนี้กับคนที่กำลังจะกลับมานะคะ แต่ให้เห็นว่าการกลับมาครั้งนี้ กลับมาครั้งนี้ค่อนข้างให้เห็นถึงแบบมีความจริงจังมีความอะไรบางอย่างพอสมควรนะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นครอบครัวกับคุณแล้วก็ได้แล้วกลับมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสัก6ใบแล้วกัน เดี๋ยวดูอีกสัก6ใบนะคะ8ถ้วย เหมือนอะไรที่ไม่ใช่อ่ะคุณแบบเดินออกมาแล้วแหละ Knight of Cup เหมือนเดินออกมาเพื่อมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองแล้วนะคะ เนาะ คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ความรักครั้งเก่ามา ตอนนี้เอ็มมองว่าคุณแบบเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ดีมากๆมีความแบบเหมือนประสบการณ์รักครั้งที่ผ่านมามันทำให้คุณแบบ มันทำให้คุณดูแบบ มีมุมมองมีความคิดมีความชาญฉลาดมีความแบบ ฉันรู้แล้วว่าแบบจะต้องแบบ ยังไงแล้วก็ให้เห็นว่าเหมือนคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองมากๆด้วยมีความชัดเจนในตัวเองสูงมากๆด้วยนะคะ อะไรที่ไม่ได้ตอบโจทย์อะเอ็มมองว่าต่อให้เป็นความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่ากลับมา ถ้าไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตที่คุณเหมือนแบบมองไว้วางเป้าไว้อะค่ะคุณก็ไม่เอาเอ็มมองแบบนั้นนะเพราะตอนนี้เอ็มมองว่าคุณเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆแล้วเหมือนคุณอยู่อย่างที่บอกค่ะพลังงานคุณค่อนข้างจะโฟลว์ เหมือนคุณแบบสามารถอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาเป็นพลังงานรักครั้งต่อไปของคุณน่ะ เอ็มมองว่าแบบ เหมือนต้องเข้ามาแล้วแบบ ต้องสร้างความสุขให้ สร้างความสุขสร้างความสบายใจอะค่ะ แล้วก็คิงถือดาบแล้วก็ตอนนี้คุณค่อนข้างจะมีพื้นที่ให้ตัวเองสูงด้วย ก็ค่อนข้างจะแบบใครจะมาเจาะพื้นที่คุณก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะThe Magician มา แต่ก็ให้เห็นว่ามีเกณฑ์ว่าจะมีการเริ่มต้นรักครั้งใหม่อีกครั้งนะคะ แน่นอน The Star เพราะว่าคุณดูโดดเด่นมากๆ แล้วก็รักครั้งใหม่จะเข้ามาเยียวยารักษาบาดแผลหัวใจคุณด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่กลับมา หรือว่าจะเป็นรักครั้งใหม่จริงๆอะนะคะ Six of Pentacles เอ็มมองว่ารักครั้งเนี้ยที่คุณกำลังจะเจออะโอ้ใต้สำรับเป็น The Lover โอเคค่ะ มันจะมีเคมีที่ลงตัว มันจะมีการให้การเกื้อกูลที่ดีต่อกันมากๆ มันจะเป็นการรักที่ให้การเยียวยา เหมือนคุณหลุดพ้นจากสภาวะ อะไรที่ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้แล้ว แปดถ้วยขึ้นมาใบแรก เอ็มมองว่าคุณหลุดออกมาจากคุณได้เลิกลากับรักครั้งเก่า คุณหลุดออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ คุณ มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตรักที่มันเป็นอยู่ที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ คุณเลือกที่จะออกมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีเกณฑ์ว่ากำลังจะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้อย่างที่เอ็มบอก แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะดีกว่าเดิม เราเอ็มมองว่าถ้า แล้วก็เมื่อกี้มันมี7ถ้วยเนาะ อาจจะมีมากกว่า1คนด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ แต่มีเกณฑ์เป็นคนเก่าสูงมากๆ แต่ไม่รู้แหละการกลับมาครั้งนี้มันจะมีการเยียวยา มันจะมีการช่วยเหลือการเกื้อกูลกันที่ดี เขาอาจจะอยากนำของอะไรดีๆมาให้คุณด้วย แล้วก็มันมีเคมี มันมีอะไรบางอย่างที่ลงตัวกันมากๆ ความรักครั้งนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอนะ เดี๋ยวเอ็มขอ พี่ไพ่ Wisdom Oracle อีกสัก3ใบแล้วกันนะคะ ให้พี่ไพ่เขาแบบแนะนำปิดจบให้หน่อยเนาะ Time to go เหมือนให้คุณลุยไปเลยอะค่ะ เดินไปเลย ละทิ้งสิ่งเก่าๆไปเลย คล้ายๆ8ถ้วยเหมือนกันนะคะ ให้ลุยไปเลย คุณมีคนของคุณที่จะร่วมสร้างด้วยกันอยู่อะCo-create ละความรู้สึก ละตัวตนเก่า อะไรก่อนหน้านี้ในอดีตที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิต ละทิ้งอะค่ะ เรามุ่งหน้าไปข้างหน้า คุณมีคน คุณมีคู่รักของคุณที่จะเข้ามาร่วมสร้างกันอะ ร่วมกันแบบไปด้วยกัน พัฒนาไปด้วยกัน แล้วก็กำลังจะก่อร่างสร้างตัวปูพื้นฐานไปในทางที่ดีนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถและภูมิปัญญา โอ้ เป็นความรักที่แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยไปเจอแบบผ่านความรักที่ทั้งตัวคุณและตัวเขาก็มันมีความอาจจะเป็นแบบเด็กทั้งคู่ก็ได้ มีความแบบ มันมี passion ต่อกันเนาะ มันมีความกระตือรือร้นต่อกัน แต่ว่ามันยังขาดในเรื่องขององค์ความรู้องค์ประกอบอะไรต่างๆที่มันจะสร้างครอบครัวค่ะ แต่ว่าวันนี้เหมือนไพ่มาแนะนำว่า ตอนนี้คุณอะวางพลังงานของตัวคุณอะมีความสุขแล้วมันก็โฟลว์มันไม่ได้อึดอัด มันไม่ได้แน่น คุณอยู่กับตัวเอง คุณสบายใจนะคะ คุณละทิ้งตัวตนเก่า คุณละทิ้งความสัมพันธ์เก่า คุณละทิ้งสิ่งเก่า เหมือนเติมเต็มความสุขให้ตัวเอง สิ่งที่ก่อนหน้านี้ที่ได้ไปเรียนรู้ Deep Knowing อะค่ะ เอ็มค่อนข้างจะคล้ายๆกับ เอ็มมองว่าคล้ายๆกับ ราชาถือดาบนะ มันเหมือนคุณได้ไปเรียนรู้ในทิศทางในเรื่องของความรัก จนแบบตอนนี้คุณแบบอยู่ได้ตัวเองแล้วก็มีขอบเขตที่ดีมากๆให้กับชีวิตของคุณนะคะเลยมองว่ารักครั้งต่อไปอะที่กำลังจะเกิดขึ้นอะ The Magician ขึ้นมา The Star ขึ้นมา 6 เหรียญขึ้นมา มันจะเป็นรักที่แบบเป็นการเกื้อกูลที่ดีต่อกันมากๆ เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือจะเป็นคนใหม่ๆเลยก็ตาม มันจะเป็นการวางรากฐาน การทำอะไรร่วมกัน การก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของความรัก ทั้งสองฝ่าย เอ็มมองว่าต่างคนต่างน่าจะไปเรียนรู้ชีวิตบทเรียนชีวิตในทิศทางของความรักกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นรักครั้งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะปูพื้นฐานปูรากฐานได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบ มันไม่ได้แบบพอเวลาคิงถือดาบกับ Deep Knowing ขึ้นมา มันไม่ได้เป็นรักที่แบบดูเป็นแบบผู้ใหญ่จ๋าที่มันแบบ มันจะไม่มีความหวานหรืออะไรกันเลยนะ ด้วยความพอมันมี The Lover อ่ะ มันจะยังมี passion ต่อกัน มันยังมีความโหยหา มีเคมีที่ดีต่อกัน มีเคมีที่ลงตัว มีความยังแบบมีความคลั่งไคล้กันอยู่นะคะ แต่ว่า มันผ่านความคลั่งไคล้ มันผ่านเคมีที่แบบมันดี ในทิศทางที่แบบดูมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆ เอ็มมองว่าเป็นประมาณนี้ แล้วก็หลายๆคนที่พลังงานในวันนี้พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ พร้อมที่รักครั้งใหม่ครั้งต่อไปอ่ะ คุณอาจจะมองว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายที่จะร่วมกันสร้างครอบครัวแล้วก็อยู่กันไปดูแลกันไปตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้นะ เอ็มมองว่าเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานความรัก ในวันนี้นะ ถ้าใครฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่ถูกต้อง รักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนค่ะ